สวัสดีครับ ช่างสงสัยของเราในวันนี้จะพามาแชร์ทริคและเทคนิคการใช้เกียงขัดมันผิวคอนกรีตที่ควบคู่ไปกับการโรยสีขัดมันไปในตัว จนกลายเป็นพื้นคอนกรีตสีสันสวยงามแบบนี้ จะมีทริคและเทคนิคขั้นตอนการทำแบบไหนไปรับชมกันเลยครับ อุปกรณ์ของเราก็จะมีสีซีเมนต์ color season ตะแกรงร่อนสี เกียงเหล็กตรง เกียงปาด หรือเกียงยาวต่อด้าม เหล็กพาด หรือไม้พาด น้ำยาเคลือบเงา พี ยู เก้าพัน เทคนิคเตรียมผิวปูน ปูนที่จะใช้เทพื้น จะสั่งจากแผนปูนเป็น strength สองสี่ศูนย์ เทปูนลงหน้างาน ปาดปรับระดับสเปคที่ต้องการ เมื่อปาดผิวเรียบ ปรับระดับเรียบร้อยแล้ว ทิ้งระยะให้หมาดโดยไม่ปาดเพิ่ม หลังปูนเริ่มหมาด ให้ขัดปาดปูน เปิดหน้าผิว เตรียมโรยสีขั้นตอนต่อไป หากพื้นที่เข้าถึงยาก แนะนำให้ใช้เกียงยาวต่อด้าม หรือหาเหล็กพาดเพื่อขึ้นไปยืนขัดปาดผิวปูน และหลีกเลี่ยงการย่ำปูน เทคนิคการโรยสี ต้องเลือกโรยสีตอนที่ปูนหมาดเซ็ตตัวกำลังดี คือไม่แห้งหรือฉ่ำเกินไป และขัดเปิดผิวเรียบร้อยแล้ว ใช้ตะแกรงร่อนสีในการโรยเพื่อให้ผงสีมีความสม่ำเสมอ โดยใช้สีประมาณ สามกิโลต่อพื้นที่ หนึ่ง ตารางเมตร หรือจำไว้ง่ายๆว่า หนึ่งกระสอบต้องทำได้พื้นที่ เจ็ดถึงแปด ตารางเมตรนั่นเอง เพื่อให้ได้ความแกร่งและได้เฉดสีตามสเปคที่ต้องการ ควรโรยสีสองรอบ โดยโรยและขัดมันรอบต่อรอบ ข้อควรระวัง ไม่ควรโรยสีทั้งหมดของผิวงาน แล้วมาขัดจะทำให้สีจมเป็นกอง ขัดยาก ควรโรยไปขัดไป ในสัดส่วนพื้นที่ตามเหมาะสม ไม่ควรโรยสีปริมาณมาก เพื่อขัดในรอบเดียว จะทำให้สีขัดยาก ใช้เวลานาน และยากต่อการคุมปริมาณสีที่เหมาะสมต่อตารางเมตร การโรยสีบางเกินไป จะทำให้สีไม่สม่ำเสมอ การโรยสีหนาเกินไป จะขัดมันยาก ชั้นสีที่มากเกิน จะทำให้ความแกร่งของผิวปูนลดลงได้ การโรยสีที่สม่ำเสมอคงที่กันทั้งสองรอบ ช่วยให้ง่ายต่อการขัดมัน ผิวปูนสวย เรียบเนียนเสมอกัน และช่วยควบคุมต้นทุนสีได้ เทคนิคการใช้เกียงขัดมัน เปิดองศาเกียงจากระดับผิวปูนเรียบประมาณ ห้าถึงสิบ องศา การออกแรงขัดต้องคงที่สม่ำเสมอ การลากเกียงไปทางเดียวจากด้านที่ถนัด เช่น ลากจากซ้ายไปขวา ลักษณะท้ายตัว ซี ยกเกียงขึ้นแล้วค่อยกลับมาเริ่มใหม่ ข้อควรระวัง ทั้งการขัดเปิดผิว การโรยสี การขัดมัน หากพื้นที่เข้ายาก ควรใช้เหล็กพาดหรือไม้พาด เป็นอุปกรณ์เสริมเพื่อความสะดวกและไม่เหยียบทำลายผิวงาน เทคนิคการเก็บงาน สังเกตงานอย่างละเอียด เช่น ห้ามมีผิวเม็ดทราย ห้ามให้สีบางเกินไป ถ้าผิวปูนเผยให้เห็นผิวเม็ดทราย ควรรีบขัดมันให้เรียบเนียน ถ้าสีบางเกินไป ควรโรยสีเพิ่มในจุดนั้น และขัดมันให้เรียบสม่ำเสมอกับจุดอื่นๆ ข้อควรระวัง พื้นผิวเม็ดทราย แม้เพียง ห้าคูณห้า เซนติเมตร ก็ส่งผลต่อการเคลือบเงา ไม่สวยเรียบเนียน และส่งผลต่อการต่อยอดงานอื่น เช่น การพิมพ์ลวดลายคอนกรีตอีกด้วย เทคนิคการเคลือบเงา ต้องใช้น้ำยาเคลือบเงาเกรดใช้กับพื้นถนน และใช้กับงานภายนอกโดยตรง ต้องใช้น้ำยาเคลือบเงาอะคริลิกสูตรโซเวนเท่านั้น เพราะเหมาะสมต่องานเคลือบพื้น เคลือบโดยใช้ลูกกลิ้ง ซึ่งควรให้เป็นมานพื้นที่หรือระยะการกลิ้งต่อการจุ่มน้ำยาเคลือบแต่ละครั้ง มีความคงที่เท่ากันมากที่สุด หากต้องการเพิ่มความทนแรงขูดขีดเงางามเป็นพิเศษ เลือกใช้น้ำยาเคลือบเงาระบบโพลียูรีเทน ไม่ควรเคลือบเกินสองรอบ เพราะผิวงานเงางามอยู่แล้ว และที่สำคัญเพื่อควบคุมต้นทุนไม่ให้สูงจนเกินไป คำแนะนำถึงช่างมือใหม่และช่างทั่วไป ควรทำตามขั้นตอนให้ดีที่สุดทุกขั้นตอน และไม่ควรข้ามขั้นตอน ไม่ควรปรับเปลี่ยนวิธีการเอง เพราะหากยังไม่มีประสบการณ์ และความชำนาญมากพอจะทำให้งานเสียหายได้ง่าย อย่าลืมนะครับว่านอกเหนือจากทริคการขัดมัน และเทคนิคการใช้เกียงแล้วนั้น สิ่งสำคัญที่สุดที่ช่วยให้ปูนขัดมันสวยงาม คือคุณภาพสีที่ได้มาตรฐาน และเฉดสีสวยงามพร้อมความแกร่งคงทนยาวนาน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับช่างผู้รับเหมาที่ต้องการรับงานขัดมัน หรืองานคอนกรีตพิมพ์ลาย เพื่อสร้างสรรค์ผลงานให้ตรงตามความต้องการของลูกค้าได้อย่างมืออาชีพสำหรับวันนี้ทางเราก็ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ว่าจะมีทริคและเทคนิคอะไรมาฝากกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ